สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องอึดเวียก Channel ครับผมกะสิมาอัปเดตราคาราคางัวนะครับ กับสถานที่นะครับ ตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยครับสวัสดีครับ แม่หยังครับ
สวัสดีค่ะ แม่ปู
แม่ตู
ปู
แม่ปูนะครับ
ค่ะ
แม่ปูบ้านไหนครับ
บ้านจันเลียนจ้า
บ้านตาลเลียนกุดจับเนาะ
จ้า
มาจากโตครับมื้อนี้
มา มา
มาหลายอยู่นะครับ
มี มีงัวสาวห้าตัว
งัวสาวหาโต
แล้วก็แม่ลูกโคมหนึ่ง
อ่าแนะนำนะครับแม่น้อยๆทั้งหน้านี่เท่าใดครับนี่
น้อยน้อยนี่บ่ อันนี้ขายเป็นคู่
ครับ ขายเป็นคู่นะครับ
จ้า
คู่เท่าไหร่ครับ
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดนะครับ
ค่ะราคาต่อรองได้
ราคาต่อรองได้นะครับ
จ้า
สี่สิบเอ็ดมีตัวใดอีกครับของแม่หน่อย
แล้วก็มีนี่เด้ อันนี้ตัวละสามสิบเอ็ด
ตัวนี้สามสิบเอ็ด
จ้าราคาเท่ากันหมด
ครับ นี่สามสิบเอ็ดนะครับ
จ้า
ราคาเท่ากันเบิดนะครับ
จ้า
ตัวนั้นแม่นบ่ครับ
บ่ บ่แม่นตัวที่เห็นที่นี่
บ่แม่น ครับ
อันนี้แม่ลูก นั่นลูกมัน
อันนี้ลูกลูกตัวนี้นะครับ
จ้า ราคาราราคาฮ้องหกสิบเจ็ด
เท่าใดครับโคมนี่ หกสิบเจ็ดนะครับ
จ้า
นั่นนอนอยู่แม่นบ่ครับนั่นบ่แม่นนะครับผม
อันนั้นบ่แม่น
อ่าโคมนี่หกสิบเจ็ด
จ้าหกหมื่นเจ็ด
ครับผมเบอร์โทรศัพท์อ่าเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สองหนึ่งแปด
สองหนึ่งแปด
สี่เจ็ดศูนย์เจ็ด
สี่เจ็ดศูนย์เจ็ดนะครับ แม่ปูบ้านตาเลียนนะครับเด้อ
ค่ะ จ้า
ครับมันมันๆครับแม่ครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ยังครับ แม่ยังครับผมซื้อ มาจากตัวจากโคมครับ มาโคมเดียวนะครับ ลูก SK 421 ครับผมโคมแม่ลูก ราคาเท่าไหร่ครับนี่ อยากได้11นะครับ มีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับ ครับขอเบอร์โทรนะครับ 092 792 4522 นะครับ อันนี้บ่ครับ โอ้หัวโล้นทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ มีใบมีหลอดครับผม สถานะท้องแม่เพิ่นเป็นไงครับตอนนี้ ท้องว่างนะครับผมนี่ครับลูก ครับมันๆนะครับ สวัสดีครับฮ้อยหยังครับผมชื่อว่างหน่อยครับ
ชื่อนุชจ้า
ชื่อนุชมาแต่ทางไหนน้อครับ
บ้านดอนหวายอยู่ในอุดรจ้า
ดอนหวายในอุดร มาหลายบ่ครับมื้อนี้จากโตจากโคม
จ้า สามโคมนี่ล่ะจ้า
สามโคม
จ้า เป็นแม่ลูกจ้ะมาสามคู่จ้ะ
คู่นะครับ
จ้ะ
คมนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไปแปดหมื่นสามจ้ะ
เท่าไหร่ครับ
แปดหมื่นสาม
แปดหมื่นสามนะครับ
แม่ทับเราจะได้สองเดือน
แม่ทับแล้วนะครับ ได้สองเดือน
จ้า
แปดหมื่นสาม
จ้าคู่นี้แปดหมื่นห้าจ้าอันนี้กระทับแล้วได้สามเดือน มีใบมีหลอดพร้อมจ้า
คมนี้นะครับ
แม่นจ้าคู่
แปดหมื่นห้า
คู่นั้นเจ็ดหมื่นห้า
คมนี้
ลูกหน่อยก็แม่น
ครับ เจ็ดหมื่นห้านะครับ ลูกเป็นตัวน้อยนะครับ
มาคนไหนอีพอนี่ดีใจลูกมัน ยืนแปดหมื่นสาม
เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ
สี่
ศูนย์แปด
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่ครับ
สองหกห้า
สองหกห้า
หกสองห้าหก
หกสองห้าหกครับผม
จ้าซื้อนุชจ้า
ครับชื่อนุชนะครับ
จ้า
ครับมันมานครับ
ขอบคุณค่ะ
ญาติครับคุณนาครับหน้ายังซื้อวางไหนเนาะครับ
ถามชื่อเจ้าของวัวแม่นบ่
เจ้าของครับผม
อ๋อ ชื่อติ๋วจ้ะ
ติ๋วบ้านนะครับ
อยู่หนองลำพุกจ้ะ
ทางไหนนะครับอำเภอประจักษ์นะครับ
อำเภอประจักษ์
ผม มาจากโตจากโคมครับ
มาสองตัวจ้ะ
มาสองตัวนี้นะครับ แม่นี่เท่าไหร่ครับนี่
แม่นี่ห้าสิบเจ็ดจ้ะ
ห้าสิบเจ็ดแม่น้อยนะครับนี่
แม่น้อยท้องสี่สิบสองจ้ะ
สี่สิบสองท้องจักเดือนแล้วครับ
น่าจะท้องได้สี่เดือนแล้วจ้ะ
สี่เดือนแม่นี่ได้อครับท้องบ่ครับ
แม่นี่เพิ่งทับมาจ้ะ
เพิ่งทับมานะครับผ่านรอบ
ยังบ่ผ่านรอบ
ยังบ่ผ่านนะครับ ขอเบอร์โทรศัพท์ติดต่อหนะครับผม
อ๋อ ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์เก้าจ้ะ
หนึ่งศูนย์เก้านะครับผมพี่นุชนะครับ อยู่อำเภอประจักษ์ครับ ผมมันมานครับ
จ้า
สวัสดีครับ พ่อยังครับ
ครับ
พ่อยังเนาะครับ
ครับพ่อประจักษ์ครับ
พ่อประจักษ์
ครับ
บ้านนะครับ
บ้านดงใหญ่ ตำบล
ดงใหญ่
เชียงหวาง อำเภอเพ็ญครับ
เชียงหวางอำเภอเพ็ญนะครับผมมาจากตัวจากโค้มครับพ่อ
ครับ เอามาสองตัวครับ
มาสองตัวนี้เนาะ
ครับผม
เท่าไหร่ครับนี่
แม่นี่
แม่นี่
ไว้ห้าหมื่นครับเอิ้นผ่านห้าหมื่นครับ
หาหมื่น แม่นี่นะครับ
หมกเถิกครับนี่พันสามสิบเจ็ดครับ
บักเถิก สามสิบเจ็ด
ครับนี่เบิ่งหางมันหางมันรอๆเนี่ยเอ๊ะอ่ะรอๆอ่ะรอไว้อ่านี่นะตาได้รอรอ
งัวจักปีครับนี่
โอ้ยว่ามันปีไปปีเป็ดเดือนแปดเดือนนี่ละ
ครับ ปีเจ็ดแปดเดือน แม่นี่ท้องบ่ครับ
มาในทับเราได้เดือนหนึ่งแล้วพันนะครับนี่
ทันได้เดือนหนึ่งครับผม
ครับ
ขอเบอร์เบอร์โทรติดต่อหน่อยครับ
ครับเบอร์ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปดครับ
สามสอง
สามสอง
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หกครับผมครับมันมานครับ
ครับผม ครับผม
สวัสดีครับพี่แอลครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม เหลือเท่าไหร่ครับมื้อนี้เหลือจากตัวจากโคม
อันมื้อนี้เหลือเหลือเหลือนี่เนี่ยลูกว่าจิ๋วย่างดีนะพี่พานสี่สิบห้าตัวนั้นพี่พานเศร้าหกนึงนะแม่นางหั่น
นี่ครับ สี่สิบห้านะครับ
แม่น พอตัวตัวครบนี่พี่ขายไปแล้ว
แม่นั้นเศร้าหก
ส่วนนั้น แล้วก็ง้อกัดได้นี่มาเบิ่งง้อกัดที่จะปล่อยแม่น
ว่ากัดครับครับภาพเบิ่งเนี่ยครับ
หัวกัดสี่ตัวพี่ปล่อยแสนสองอะ
เท่าไหร่ก็ครับ
แสนสองจะสี่ตัวเนี่ย ตัวนี้ถือพาตัวนี้ถือพาหกเดือนละตัวนี้ถือพาสามเดือน
สี่ตัว
ตัวนี้แม่ลูกของมัน
แสนสองนะครับสี่ตัว
จ้าพี่ปล่อยแสนสองแม่นหัวกัด
หัวกัดนะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสามเจ็ด
ห้าสามเจ็ด
หนึ่งสองห้าเก้า
หนึ่งสองห้าเก้านะครับผมครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพ่อยังครับ
พ่อปีชาครับ
พ่อปีชาจากทางไหนเนาะครับ
จากหน้าว่างครับผม
จากหน้าว่างนะครับผม
ครับได้มาสามตัวขาย
ได้มาสามตัว
คู่แม่ลูกขายแล้วยังตัวนี้
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้หกหมื่นเก้าครับ
หกหมื่นเก้า
ห้องไว้
หกหมื่นเก้านะครับ
แม่แม่นั่ง
อันนี้นะครับ
ร้านขายเพิ่นแล้วครับ
ขายแล้วนะครับ ว่าคน
ซาโลเล่
ซาโลเลครับ
เขาสิบหาเนาะ
เก้าสิบห้านะครับ
เพิ่นก็ยอมไล่อยู่ดอกแต่ว่า
เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะพ่อ
ครับศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งสี่สาม
หนึ่งสี่สาม
ห้าเจ็ดศูนย์แปด
ห้าเจ็ดศูนย์แปดนะครับ
แม่สาวยังท้องว่างอยู่ครับ มันขึ้นแล้วล่ะ
ท้องว่างนะครับ ครับมันมันๆครับพ่อครับ
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับพ่อยังครับ พ่อพ่อยังครับ
ว่าออกดอก
เท่าใดนี่พ่อ ราคาเก้าหมื่นกว่า ตัวเถิกได้ครับนี่ ตัวเถิกราคา
หกหมื่นห้า
หกหมื่นห้านะครับ ขายแล้วป่ะครับนี่
ยังยัง
ยังนะครับ มีเบอร์โทรติดต่อป่ะพ่อ
เว้ยมันมองก็เปลี่ยนเบอร์มัน
เขาก็เปลี่ยนเบอร์เจอบ่ได้ป่ะครับหกหมื่นห้านะครับ มาจากทางไหนพ่อ มาจากมาแต่บ้านไหนครับ
สีบุญเลี้ยง
มาแต่ศรีบุญเรืองนะครับ ตัวนี้ของพ่อปะตัวนั้นของพ่อปะเท่าไหร่ครับตัวนี้หกหมื่นกว่าตัวละหกแม่ลูกนะครับ แม่ลูก มีเจ็ดหมื่นนะครับ ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับครับ
โยโยเดี๋ยวเข้ารถไป
ห้อยหยังครับ
หนุ่มครับห้อยหนุ่มครับ
ห้อยนุ่มบ้านไหนครับ
น้ำสมบูรณ์ครับ
โนนสมบูรณ์
บ้านผือ
โนนสมบูรณ์บ้านผือนะครับ
แม่ลูกครับ
มา
แม่ลูก
นี่โคมแม่ลูก
แม่นครับ
เท่าไหร่ครับนี่
แม่ลูกห้องแปดสิบห้าครับ
แปดสิบห้า
แม่ท้องหกเดือนรับประกันครับ
แม่ท้องหกเดือนท้องอันใดไว้ครับ
ท้องเสริมโตครับนั่นพอมัน
เสื่องตัวโอ้พ่อตัวนั้นนะครับ
นั่นละครับพอมัน
พอพันเท่าไหร่นะครับ
เอาพันแปดสิบครับ
แปดสิบ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้
ไปแล้วพูดอะ
ขอเบอร์โทรติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าห้าสองครับ
เก้าห้าสอง
หนึ่งหกเก้าหนึ่งครับ
หนึ่งหกเก้าหนึ่งครับผม
ครับสนใจงองามติดต่อได้ครับผม
อยู่บ้านมีอีก
มีอีกครับ
อ่ามีอีกนะครับผม บ้านโนนสมบูรณ์เนาะ
ครับผม
ครับมันๆครับ
ครับผม
ครับพ่อ
ครับผม
พ่อสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
พ่อหยังครับ
ครับพ่อวิรัตครับ
พ่อวิรัตบ้าน
ครับผมบ้านไอ้น้องหันครับ
อยู่หนองหานนะครับ
ครับผม
ชื่อฟาร์มว่าจั่งใดก่อครับพ่อ
คนเลี้ยงวัววัวเลี้ยงคนครับ
คนเลี้ยงวัววัวเลี้ยงคนนะครับผม
ครับ อยู่เจริญสภาพ
เจริญทรัพย์ฟาร์ม แม่นี่เท่าใดครับนี่
แม่นี่พ่อเปิดไปหกหมื่น
หกหมื่นนะครับ
แม่นครับอยากได้อยู่ครับ
หมื่น
ครับผม
ของพ่อเบิดเลยบ่ครับนี่
แม่นครับ
แม่นั่นนี่ครับพ่อ
แม่นี่ก็จะได้หกหมื่นคือกันครับ แม่นี่หาหมื่นเจ็ดครับ
แม่นี่ห้าหมื่น
ครับพร้อมชัดเจนพร้อมได้เดี๋ยวนี้
ครับห้าหมื่นเจ็ด
แม่น
แม่นี่แม่นี่ล่ะครับ
จะได้หกหมื่นครับ
หกหมื่นนะครับ
แม่นี่จะได้สี่หมื่นสาม
แม่นี่สี่หมื่นสามครับ
ครับพอฟังอยู่แล้วครับ
ขอเบอร์โทรศัพท์ติดต่อหน่อยพ่อ
ครับ เบอร์โทรกับศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสามครับ
หนึ่งสามหนึ่ง
หนึ่งสามหนึ่ง
แปดสองเจ็ดห้าครับ
แปดสองเจ็ดห้านะครับ
แม่นครับ
น้อยๆนี่ของพ่อวะ
ครับแม่นน้อยๆนี่ก็แม่นครับนี่
น้อยๆนี่เท่าไหร่นะครับพ่อ
แม่นี่จะได้สี่สิบเอ็ดครับ
คม
แม่น
คมแม่ลูกครับสี่สิบเอ็ดครับ ครับมันมานะครับพ่อเด้อ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คนสวย
จ้า
ครับผม จากไสก็ครับ
จากหนองวัวซอค่ะ
หนองวัวซอนะครับผมย่างหลายปานใดครับนี่
แม่นเบิดเลยค่ะโครงนี่จ้าว่านางน้อยค่ะนี่
แม่นเบิดเลยนะครับ อ่า ว่านางน้อยนี่เท่าไหร่ครับ
ราคาหนูฮ้องไว้สิบเจ็ดแปดร้อยนึงไหมค่ะ
สิบเจ็ดแปดร้อย
จ้า คู่นี้ก็แม่นตัวเดียวค่ะ ตัดไปเศร้าเอ็ดเก้าร้อยค่ะ
สาวเอ็ดเก้าร้อยนี่นะครับ
จ้า
ดำๆนั่นนี่ครับ
ดำนั้นห้องเศร้าสี่ห้าร้อยพี่
เก้าสี่นะครับเก้าสี่ห้าร้อย
ดำไปอีกหันเศร้าสามห้าร้อยจ้า
เก้าสามห้าร้อย
จ้า
ขาวขาว
ขาวขาวๆอันสิบห้าห้าร้อย
ห้าห้าร้อยไกลๆพวกนี้ครับเนี่ย
ไก่พุ่นมาปูค่ะ ตัวปู
ตัวผู้
สิบหกห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยอันนี้ครับ
ตีโพดค่ะเก้าเจ็ดเจ็ดร้อยจ้ะ
เก้าเจ็ดเจ็ดร้อยถัดไปนะครับ
ถัดไปอีนวลก็เก้าเจ็ดเจ็ดร้อยจ้า
เก้าเจ็ดเจ็ดร้อย
ตัวผู้หันกาเก้าเอ็ดเก้าร้อยจ้า
เก้าร้อยอ่าใกล้ๆสีแดง
อีแดงกับแมนเด้อพี่สามสิบห้าห้าร้อย
สามสิบห้าห้าร้อย
จ้า
ใกล้ๆนี้นะครับ
ใกล้ถึงแม่ลูกหนูขายไปแล้วค่ะ
ขายแล้วนะครับ
ขาย สามสิบสามค่ะ
ขายสามครับ
จ้า
ขอเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์หกสองค่ะ
ศูนย์หกสอง
ห้าห้าเจ็ดค่ะ
ห้าห้าเจ็ด
ห้าหกสองเจ็ดค่ะ
ห้าหกสองเจ็ด
จ้า
ครับห้อยหรือป้ามนะครับ
ไอ้ห้อยตีบ้านบางยาจ้า
ห้อยตีบ้านบางยานะครับหนองบัวซ้อครับ
จ้า
ผมมันมานครับ
จ้า ขอบคุณค่ะ
ห้อยทีมนะครับย่างตัวเดียวนี่วะ
ครับ
มื้อนี้ย่างตัวเดียวนะครับ
ห้าสิบเก้านะครับ
ห้าสิบเก้า
แม่สาวพร้อมผสม
ครับห้อยทีมนาวังนะครับผม
แม่สาวพร้อมผสมครับเนี่ย
แม่สาวพร้อมผสม
เอฟ
อ่าเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หกสองศูนย์
ศูนย์หกสองศูนย์
ศูนย์สี่หนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่ง
แม่สาวพร้อมผสม หนาไง
ครับ อ่ามันมานะครับ
ครับ
อ่าสุดท้ายท้ายคลิปนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ FC ช่องอึดเวียก Channel ที่ติดตามรับชมคลิปของผมนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปกับเกษตรกรนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ